ก็นำเรียนว่าการทำงานในเบื้องต้น เราทำงานแบบ ลงพื้นที่จริงๆแล้วก็ไม่มีงบประมาณสนับสนุนนะคะ เขา มีแผนให้เราทำงานนะคะแต่รอบนี้นำเรียนนะคะมี งบประชุมให้นะคะทุกอำเภอนะคะอำเภอละ 5,400 นะคะอันนี้ก็คืองบที่ศึกษาธิการจังหวัดให้เราที่เหลือก็คือเป็นเรื่องของการทำงานปกติในพื้นที่ของคณะครูเราซึ่งมีอยู่ทุกตำบลนะคะมากน้อยแตกต่างกันแต่ว่าอย่างน้อยๆเรามีตำบลละ1คนนะคะครูของเราแต่บางตำบลมี2สว่างเนี่ยพื้นที่เยอะนะคะ20 กว่าหมู่บ้านชุมชนก็มีครู4ท่าน นะคะที่ดูแลนะคะเพื่อที่จะให้เข้าถึงในพื้นที่ และในส่วนของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะคะ คณะ กรรมการกสจ.ก็มอบหมายให้ศึกษาธิการจังหวัดดำเนินการนะคะในระดับอำเภอและก็รายงานผลนะคะซึ่งเมื่อประชุมในวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก็จะทำรายงานผลการประชุมแจ้งไปยังสถานศึกษาทุกท่านนะคะแล้วก็จะแจ้งไปที่ศึกษาธิการจังหวัด ว่าเรามีการประชุมแล้วก็มีมติในการดำเนินการต่อยังไงนะคะ ในส่วนของคำสั่งก็ได้นำเรียนทุกท่านไปแล้วนะคะ ก็จะเป็น คำสั่งแบบนี้ทุกอำเภอ นะคะท่านนายอำเภอเป็นประธานนะคะผอ.กศน.เป็นรองประธานกำนันทุกตำบลเป็นกรรมการผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมทุกแห่งเป็นกรรมการผู้อำนวยการโรงเรียนประถมศึกษาทุกแห่งเป็นกรรมการนะคะแล้วก็บุคลากรกศน.เป็นทีมเลขาในการ ดูแลข้อมูลเรื่องนี้นะคะในส่วนของไทม์ไลน์นะคะไทม์ไลน์ที่มีก็เป็นไทม์ไลน์ที่ต่อเนื่องนะคะซึ่งจะเป็นไทม์ไลน์ถึงปี 62 แต่ 63 ก็คือเราดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งเหลือข้อมูลที่ต้องดำเนินการ 152 คนนะคะ ในส่วนของข้อมูลประชากรวัยเรียนนอกระบบการศึกษาของจังหวัดสกลนครนะคะก็จะมีการจำแนกนะคะ ข้อมูล ตัวเล็กเนาะตัวเล็กนะคะแต่ถ้าดูในภาพรวมนะคะ